สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity ครับ วันนี้นะครับโอ๊ตก็มีโอกาสนะครับได้มาที่กำแพงดินนะครับ มี เอฟ ซี นะครับถามเข้ามาว่ากำแพงดินยังมีอยู่หรือเปล่านะครับกำแพงดินก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับกำแพงดินก็เป็นกำแพงส่วนที่อยู่นอกเมืองนะครับ ซึ่งก็เป็นกำแพงดินจริง ๆนะครับ อ่า คือกำแพงนั้นย่อยสลายกลายเป็นดินนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เรียกว่ากำแพงดินด้วยนะครับ อ่าอยู่ด้านนู้นนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งต้นกำเนิดของข้าวซอยนะครับ ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ของชุมชนนะครับ แล้วก็สมัยโบราณนะครับ ตรงนี้ก็เป็นถิ่นของคนเงี้ยวนะครับด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับที่อ่าปิดกั้นการก่อสร้างอยู่นี้เป็นส่วนของโรงแรมอิมพีเรียลแม่ปิงนะครับ ถนนที่ตัดมาทางนู้นก็เป็นถนนที่ตัดมาจากถนนท่าแพนะครับ เป็นวันเวนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็เป็นถนนที่ไปทางไนท์บลาซ่าแล้วก็เลี้ยวขวาก็ไปทางช้างคลานนะครับ แล้วก็วันก่อนโอ๊ตได้ทำคลิปสุริวงศ์บุ๊กเซ็นเตอร์นะครับ อยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นร้านขนมจีนนะครับ ประจำเชียงใหม่นะครับ เป็นร้านขนมจีนของพี่นะครับ เป็นสาวประเภทสองนะครับ น่าจะรุ่นเดียวกับอ่าคุณคุณแม่เจนเจนนะครับนะครับ แล้วตรงนี้นะครับเป็นสี่แยกนะครับ ซึ่งในทิศนี้ในส่วนทางด้านสี่แยก ตรงไปทางนี้ก็ลัดไปอ่าที่ถนนช้างคลานได้นะครับ หัวมุมนะครับจะเป็นร้านที่เป็นที่นิยมมากนะครับ เป็นร้านเกโกะนะครับ แสงจันทร์นะครับ เป็นร้านอาหารไทย ซึ่งอ่าชาวต่างชาตินะครับ ก็ชอบมาทานร้านที่นี่มากนะครับคึกคักนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ย่านนี้ก็เป็นย่านกำแพงดิน ซึ่งก็ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่ามีร้านเยอะขึ้นนะครับ อย่างอย่างเช่นตรงนี้นะครับ ร้านผัดไทยศิลาอาดเนี่ยนะครับ ก็เพิ่งโอก็เพิ่งเห็นณวันนี้นะครับย่านช้างคลานนี่ครับ ก็จะมีร้านผ้าม่านนะครับ แล้วก็ที่นอนต่างๆหลายร้านนะครับ ร้านนี้ปิดดึกจัง ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งทุ่มกว่าๆแล้วนะครับ จะสองทุ่มแล้ว อันนี้ก็จะเป็นร้านเก่าแก่นะครับ นี่ก็เป็นเป็นร้านที่เพิ่มขึ้นนะครับ เป็นร้านที่เกิดขึ้นมาใหม่ด้วยนะครับ จริงๆตอนที่โอ๊ตเป็นวัยรุ่นนะครับ จะมีอยู่แค่สองร้าน นะครับ ขายหลังเที่ยงคืนนะครับ จริงๆก็ขายตอนดึกนั่นแหละครับ แต่ว่าคนจะมากันตอนหลังเที่ยงคืนนะครับ เป็นข้าวต้มแสงตะวันหนึ่งร้านนะครับ แล้วก็ ก็อันนี้ก็ร้านเปิดใหม่นะครับ แล้วก็ร้านนี้เป็นร้านแบบดั้งเดิมนะครับ จะเป็นอ่าที่นิยมนะครับ ในส่วนของหมูนะครับ หมูปิ้งนะครับ แล้วก็มีน้ำพริก มีอะไรหลายๆอย่างนะครับ เป็น ที่อ่า ของเป็น ร้านของคนที่ไป สีสันยามค่ำคืนนะครับ ณตอนนั้นนะครับ ในยุคนั้นเราก็หลังจาก อ่าเที่ยวเสร็จนะครับ ก็จะมานี่ร้านนี้ครับ เป็นร้านที่ดั้งเดิมมากนะครับ อยู่คู่เชียงใหม่มาหลายสิบปีนะครับ ตอนนี้ก็เปิดแล้วนะครับ แต่คนไม่เยอะเท่ากับตอน สมัยนั้นนะครับ นี่นะครับ ร้านที่อาจจะเป็นร้านที่ เอฟ ซี ถามนะครับ ว่ากำแพงดินเชียงใหม่นะครับ เป็นย่านร้านนี้ดั้งเดิมที่สุดเลยนะครับ อ่าแต่ว่าก็จะมีร้านที่เปิดใหม่เยอะเลยนะครับ ถ้าไม่มีสถานการณ์โควิดนะครับ ย่านนี้ก็คงเป็นย่านที่ คึกคักนะครับ น่าดูเลยทีเดียว นะครับ นี่นะครับก็เป็น ย่านอ่า กำแพงดินนะครับ สมัยที่โอ๊ตยังเรียนมหาวิทยาลัยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นเป็นโซนที่เป็นร้านร้านหลายๆร้านนะครับ ตรงที่ลานจอดรถเนี่ยแหละครับ แต่ว่าตอนนี้เขาก็ อ่าดัดแปลงนะครับ ปรับปรุง มาเป็นลานจอดรถแทนนะครับ เชียงใหม่อะไรก็เปลี่ยนไปได้รวดเร็ว แล้วก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ช่วงสถานการณ์โควิด ปีกว่าๆเกือบสองปีเนี่ย โอก็ไม่ได้ออกจากบ้านเท่าไหร่นักนะครับ ก็ กินอาหารที่บ้านด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับโอก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เป็นการแนะนำสถานที่ตามเสียงเรียกร้องของ เอฟ ซี นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติด การแจ้งเตือนนะครับ เพื่อได้รับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ ชมโฆษณานะครับ แล้วฝากกด subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity